สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกสอง เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาที่ชั้นสองอาคารใหม่กองบังคับการปราบปรามพันตำรวจเอกสุรพงษ์ชาติสุดรองผู้บังคับการกองปราบปรามได้ทำการแถลงผลการจับกุมผู้ต้องหาเครือข่ายยาเสพติดรวมสองคดีคดีแรกนะเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสี่กองปราบปรามจับกุมตัวนางสาววราพรมากยอดยี่สิบปีนายวิโรจน์หิรัญวดีสามสิบเจ็ดปีนายเพทายทองศรีหกสิบสองปีเป็นเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่พร้อมของกลางยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาไอซ์บรรจุเป็นถุงใส่ในกระสอบสองกระสอบรวมน้ำหนักทั้งหมดทั้งสิ้นก็ยี่สิบกิโลกรัมโดยกล่าวหาว่าร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาไอซ์ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายและจำหน่ายโดยผิดกฎหมายคดีที่สองในเจ้าหน้าที่กองกำกับการสามกองบังคับการปราบปรามจับกุมตัวนายณัฐวุฒิหรือว่าเติงอุ่นนอกยี่สิบสามปีของกลางยาบ้า สองพันยี่สิบสี่ เม็ดตำรวจให้ข่าวว่าคดีที่หนึ่งเริ่มกันเมื่อเดือนกันยายนสองห้าหกสองสายลับทำการติดต่อเจรจาซื้อขายกับเฮียบังเฮียรงซื้อขายยาเสพติดกันอันนั้นเมื่อเดือนกันยายนสองห้าหกสองพอมาวันที่สิบเอ็ดตุลาคมสองห้าหกสองนัดหมายทำการจะซื้อขายยาเสพติดกันรับปากกันยี่สิบกิโลกรัมราคากิโลกรัมละ สองแสน บาทรวมเป็นเงินที่ต้องจ่ายสายเฮียบังเฮียรงเนี่ยสี่ล้านบาทหมายถึงว่ายี่สิบกิโลกรัมนี่นะโดยทางเฮียรงเฮียบังเนี่ยจะให้เครดิตกับลูกค้าให้รับยาไปก่อนแล้วค่อยชำระเงินภายหลังนี่ผลการเจรจาระหว่างสายลับกับนั่นกับฝ่ายผู้ค้าขายยาเสพติดคดีที่หนึ่งโดยทางกลุ่มเฮียบังและเฮียรงนี่ตกลงกับฝ่ายสายลับเจ้าหน้าที่ว่าจะแบ่งเงินเป็นสองส่วนโดยจะให้ลูกน้องติดต่อมาขอรับเงินภายหลังหมายถึงว่าเงินค่ายาเสพติดเนี่ยนะจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้รับการติดต่อทางโทรศัพท์จากผู้หญิงที่ชื่อว่านางสาววราพรมากยอดและนายวิโรจน์หิรัญวดีว่าจะเป็นผู้มารับเงินที่ห้างโลตัสรังสิตธัญบุรีปทุมธานีติดต่อทางโทรศัพท์จากนายเพทายทองศรีว่าจะเป็นผู้มารับเงินส่วนที่สองที่ห้างบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าลาดพร้าวจตุจักรกรุงเทพมหานครนัดหมายกันอย่างนั้นนัดส่งมอบเงินกันวันที่สิบห้าตุลาคมสองห้าหกสองเจ้าหน้าที่ก็วางแผนแหละโดยจับกลุ่มตัวนางสาววรพรได้ที่ลานจอดรถโลตัสรังสิตจับกลุ่มตัววิโรจน์ได้ที่บ้านสวยอพาร์ตเมนต์ถนนรัตนาธิเบศรบางกะสอนนทบุรีจับตัวนายเพทายได้ที่ห้างบิ๊กซีจุดนัดหมายนั่นขณะที่นายเพทายเนี่ยรู้ตัวว่ากำลังถูกติดตามแล้วจากเจ้าหน้าที่จะจะขับรถหนีขับไปเจ้าหน้าที่ก็ตามตะครุบตัวได้โน่นติดตามไปตะครุบตัวได้ที่ปั๊มแก๊สปตทคลองสิบเอ็ดรังสิตนครนายกเส้นโน้นอำเภอธัญบุรีนำตัวทั้งสามส่งดำเนินคดีตามขั้นตอนกฎหมายนี่คดีที่หนึ่งส่วนคดีที่สองเจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองกำกับการสามกองปราบปรามจับกุมตัวนายณัฐวุฒิหรือว่าเติงอุ่นนอกยี่สิบสามปีของกลางก็ยาบ้า สองพันยี่สิบสี่ เม็ดข้อหาก็ร่วมกันกับพวกที่หลบหนีมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาตและมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนโดยไม่ได้รับอนุญาตเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพส่งดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
ศาล ก็มีการล่อซื้อยาเสพติดจำนวน สองพัน เม็ดและผู้ต้องหาจำนวนหนึ่งคนนะครับ อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬ ในส่วนทางคดีนี้นะครับก็ มีการติดต่อ ซื้อขายกันทางสื่อออนไลน์ นะครับมีการซื้อขายกันทางสื่อออนไลน์ซึ่งเรามอนิเตอร์เจอแล้วก็ดำเนินการ แฝงตัว นะครับเข้าไปดำเนินการล่อซื้อจนสามารถจับกุมได้ นะครับก็ก็อย่างที่นำเรียนนะครับ การค้ายาเสพติดเป็นภัยต่อความมั่นคง นะครับมีผลโดยตรงต่ออนาคตของเยาวชนในประเทศเราเพราะฉะนั้นฝากนะครับถ้าใครที่อยู่ในกระบวนการให้ยุติ นะครับส่วนใครที่มีเบาะแส ข้อมูลนะครับก็ให้แจ้งเข้ามาทางเราและหน่วยงานต่างๆก็พร้อมที่จะดำเนินการ นะครับ